โรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต1ตั้งอยู่เลขที่ 35 หมู่ 5 ตำบลขุนโขลน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นางสาวจิราพรอินพรหมผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาท นายศักดิ์นรงค์กาสินพิลา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาท มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 34 คน และจำนวนนักเรียน 546 คน การเตรียมความพร้อม การเปิดเรียน ด้านการบริหารจัดการ ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และจัดทำคำสั่งมอบหมายงานต่างๆ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี จัดตารางเรียนตารางสอนพร้อมใช้งาน เอกสารธุรการชั้นเรียน ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน ด้านสภาพแวดล้อม จัดสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่น่าเรียน สะอาดร่มรื่น ห้องเรียนจัดสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่น่าเรียน มีโต๊ะเก้าอี้จำนวนเพียงพอ ห้องสมุดห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร สนามเด็กเล่น แหล่งเรียนรู้ ห้องสุขา 5D และห้องต่างๆ พร้อมใช้งาน ด้านความปลอดภัย จัดการระบบไฟฟ้าภายในอาคารให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอ โรงอาหารมีความสะอาดและปลอดภัย สนามเด็กเล่น ลานกิจกรรม มีการตรวจสอบสภาพความพร้อมการใช้งาน มีความปลอดภัย มีการประชาสัมพันธ์ การเฝ้าระวังภัยจากโรคติดต่อต่างๆ ให้นักเรียนทราบอยู่เสมอ การขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขต1มีการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดการศึกษาแบบเรียนรวมเพื่อความเป็นเลิศ เสริมสร้างความปลอดภัย เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา
การขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นการจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาท 8 นโยบายมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา 1. อ่านออกเขียนได้ลายมือสวย โรงเรียนดำเนินการยกระดับทักษะการอ่านเขียนภาษาไทย ตั้งแต่ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 และส่งเสริมการคัดลายมือของนักเรียน 2. คิดคำนวณเก่ง ส่งเสริมการคิดเลขเร็วด้วยโปรแกรม GSP ในทุกชั่วโมง กิจกรรมส่งเสริมคิดเลขเร็วจินตคณิตและเวทคณิต AMAT เพื่อฝึกทักษะการคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์ 3. ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โรงเรียนมีห้องเรียนพิเศษ IEP มีการสอนด้วยครูชาวต่างชาติ เพื่อฝึกทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ มีกิจกรรม Little Guide และ English Camp 4. ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ส่งเสริมและสืบสานการอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ใกล้สถานศึกษา รอยพระพุทธบาท ผ่านกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย และกิจกรรมไม้ตะพด 5. จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุกผ่านกิจกรรม Active Learning กิจกรรม มหกรรม 1 โครงงาน 1 นวัตกรรมสู่ห้องเรียนคุณภาพ ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง 6. 1 โรงเรียน 1 ซอฟต์พาวเวอร์ โรงเรียนมีการประดิษฐ์ท่ารำนบบูชาสักการะพระพุทธบาทเจ้า ซึ่งเป็นท่ารำที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะในการรำสักการะรอยพระพุทธบาท 7. ลดเพิ่มสร้างโอกาส เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ โรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาท จัดหาทุนการศึกษา อุปกรณ์การเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน 8. เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย มีพัฒนาการที่สำคัญ 4 ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านภาษา จุดเน้น 4 ข้อ โรงเรียนดีมีความสุข เป็นการขับเคลื่อนสถานศึกษาเพื่อให้การศึกษาเกิดเป็นรูปธรรม โดยมุ่งเน้นคือเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง พัฒนาความรู้ความสามารถของนักเรียน สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สร้างคนดีด้วยกระบวนการลูกเสือเข้มแข็ง มีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยใช้กระบวนการลูกเสือเพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีทักษะการดำรงชีวิต ยกระดับ RT NT และ ONET โดยการจัดทำแบบทดสอบคู่ขนาน และใช้ในการสอนควบคู่ในเวลาปกติ ใช้สอนซ่อมเสริมในตัวชี้วัดที่ต้องการพัฒนาเร่งด่วน
โรงเรียนอนุบาลวัดพระพุทธบาท ยังคงขับเคลื่อนนโยบาย และจุดเน้นการจัดการศึกษา เพื่อให้เป็นองค์กรคุณภาพ องค์กรแห่งความสุขสืบไป